ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความเป็นมงคลที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับ ในช่วงปีใหม่ ผมให้ FC ชมพระเครื่องสำคัญและได้รับความนิยมศรัทธาอย่างกว้างขวางมากๆ ไม่ว่าจะสร้างในที่ใดนะครับ แต่ว่าพระเครื่องรายการนี้มีการชำรุดตรงส่วนของฐานพระนะครับ เล็กด้านล่างเล็กน้อย แต่ในส่วนขององค์พระนั้นไม่ชำรุดนะครับ นั่นคือนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พระผงหลวงปู่ทวดรายการนี้เป็นพระผงสีแดงอิฐนะครับ มีความมันวาวในองค์และมีน้ำหนัก มีความถ่วงและมีความเก่าพอสมควรนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนฐานดอกบุษบกหรือดอกบัวนะครับ เต็มองค์นะครับ ด้านบนฐานพระนี้นะครับ ตรงยอดนะครับได้ชำรุดไป แต่ว่าผมยังนับถือพุทธคุณขององค์ท่านก็เลยยังเก็บไว้นะครับ ด้านหลังนั้นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นร่องรอยการจัดสร้างแบบเป็นธรรมชาติมากๆ ซึ่งพระสำคัญองค์นี้หลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะสร้างในที่ใด ก็ได้รับความนิยมนับถือศรัทธาทุกที่นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ